สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้พี่นิกจะมาแนะนำระบบใหม่ของเกมนะครับ ก็คือระบบการโปรโมทปาร์ตี้เนาะแต่ก่อนอาจจะไปแนะนำนะครับ ยังไงฝากเพื่อนๆที่คิดที่จะเติมเกม สามารถเข้าไปเติมได้กับทาง The Hunt Shop รับเติมเกมมือถือ ราคาถูกถูกกว่าเติมเองตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ add ที่ add ไปได้เลยนะครับ ที่ line มีแอดด้วย The Hunt Shop เติม TOA เติม Kingdom ฮงไกเกนชิง อาร์ โอ อ่า FIFA Minecraft และอื่นๆ เติมหลายเกมมากนะครับ สามารถเข้าไปเติมได้เลยเนาะอ่า ระบบการโปรโมทปาร์ตี้ดียังไง ก่อนจะบอกว่าดียังไงต้องบอกว่าปัญหาอะไรที่ทำให้เกิดระบบนี้ขึ้นมานะปกติแล้วการจับคู่ของเกมเนี่ยมันทำให้เรามักจะได้คนที่มาเจอเราเนี่ยแบบแปลกๆนะครับ อาจจะเป็นการมี striker ถึง สาม ตัว support สอง ตัวแล้ว damage หนึ่งอะไรเงี้ยมางงๆ หรืออาจจะไม่มีคนมาเล่นด้วย ก็เคยเจอมาแล้ว แล้วเวลาคะแนนที่เราทำเนี่ยที่เราคาดหวังว่าเราจะเคลียร์ตั๋วแล้วได้คะแนนเยอะๆเนี่ยมันอาจจะได้แค่ สิบ ยี่สิบ เอ็ม ไม่ผ่านห้องบอสด้วยซ้ำนะครับ เกมก็เลยผุดจากปัญหานั้นน่ะเกมก็เลยผุดตัวระบบการโปรโมทปาร์ตี้มาให้เราแต่สำหรับพี่นะ พี่คิดว่าแอบมาช้าไปนิดนึงแต่ยังดีที่มา พอมันมาปุ๊บเนี่ยด้วยความที่คนเลิกเล่นไปแล้วเพราะระบบจับคู่มันไม่ค่อยดี อันนี้ขอพูดตรงๆนะฮะมันก็เลยทำให้การใช้งานไม่ได้เยอะขนาดนั้น พี่นี่ก็เลยอยากจะชวนชวนให้เพื่อนๆเนี่ยที่อยากจะเคลียร์ตั๋วเนี่ยมาใช้งานกันเยอะๆนะครับพี่ว่าเป็นประโยชน์กับคนที่อยู่น้อยๆแน่ๆนะครับเนาะการโปรโมทปาร์ตี้นะครับสามารถได้ใช้ได้สองระบบนะครับหลักๆเลยอย่างแรกคือระบบการ create การโปรโมทนะครับก็คือสร้างปาร์ตี้ก่อน เลือกนะครับตัวธาตุว่าเราจะลงเป็นธาตุไหนนะครับธาตุน้ำธาตุลม หรือว่าจะเป็นออธาตุก็คือเคลียร์ตัวไปก็ได้นะครับแล้วหลังจากนั้นสร้างตี้เสร็จโปรโมทปาร์ตี้ซ้ายบนตรงนี้ปึ้ม ทางซ้ายถ้าเราเลือกเป็นออธาตุจะเป็นลักษณะออถ้าเลือกธาตุอื่นๆจะเป็นตามธาตุนั้นๆและถ้าเราเน้นจะเคลียร์ตั๋วอาจจะเออไม่ได้คิดอะไรมากเอาแค่ตัวรางวัลรางวัลสถิตินะครับอ่า เจ็ดสิบห้า เอ็ม ได้ของทองอะไรว่าไปแล้วก็เอาประมาณนี้เนาะแล้วเราเนี่ยสมมุติว่ามีในทีมนะครับมี supporter กับ striker อยู่แล้วขาด fighter อีกสามตัว เราก็เอา supporter กับ striker ออกแล้วก็หาแค่ตัว fighter อย่างเดียวประมาณนี้เนาะเออเราดูว่าเราต้องการตัวไหนว่างั้นเถอะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาสร้างชื่อห้องชื่อห้องมันจะมีความที่กำกวมนิดนึงแล้วเกมก็เลือกให้เองไม่สามารถ create ได้นะครับแต่ก็ยังจะพอจับจุดได้อยู่นะครับว่าอย่างอันสุดท้ายเนี่ยเน้นทำสถิติ ไอตัวเนี้ยนะครับใช้ตั๋วแล้วมารวบรวมเหรียญด้วยกันนะเนี่ยใช้เน้นเคลียร์ตั๋วอะไรประมาณนี้อ่ะอยากลองเน้นเคลียร์ตั๋วไปเนาะแล้วหลังจากนั้นก็กดโปรโมทอ่ะสังเกตนะครับว่ามันจะมีปุ่มโปรโมทข้างบนแล้วก็ไปโชว์ที่ รูปแบบที่สองก็คือล็อบบี้โปรโมทนะครับอ่าอย่างกรณีนี้นะครับพี่นิกกดโปรโมทปุ๊บก็จะมีคนเข้ามาเรื่อยๆตามที่พี่นิกต้องการใช่ไหมอ่าประมาณนี้ แล้วมันจะมีหมุนหมุนวนๆอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าหมุนไปสักระยะหนึ่งนะครับคนจะเข้ามาเรื่อยๆแล้ว มันจะหายไปจากหน้าห้องถ้าคนเต็มนะครับเราแล้วแล้วอยู่ดีในปาร์ตี้เรามีคนออกปุ๊บเนี่ยเราก็อาจจะต้องกดโปรโมทใหม่นะครับเหมือนเป็นการคัดคนเรื่อยๆให้เข้ากับตัวอ่าปาร์ตี้ที่เราต้องการแล้วกันพูดอย่างนี้เนาะเออ แนะนำว่าก็ต้องคัดตามเป้าหมายของเรานะครับอืมต้องคัดให้ดีตามเป้าหมายของเรามันอาจจะ ยากนิดนึงแต่สำหรับพี่นิกพี่นิกคิดว่าคนที่เข้ามาต้องดูด้วยว่าคือต้องปรับตัวด้วยว่า คุกกี้ที่เรามีเนี่ยมันเหมาะกับลักษณะห้องประมาณนี้ไหม อะไรประมาณนี้นะครับมันก็จะช่วย เป็นการกรองเราเองก่อนที่ ดีกว่าการที่เข้าไปแล้วเราโดนคัดออกถูกไหมอ่ะตอนนี้นะครับพี่นิกขาดตัว บี บี กับตัวคอราบี้ damage อีกตัวหนึ่งเนาะ แต่อาจจะไม่ได้เล่นให้ดู อาจจะไม่เล่นให้ดูนะครับต้องขออภัยด้วยเดี๋ยวจะพาไปดูตัว ล็อบบี้กันว่าเมื่อพี่นิกโปรโมทตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ หลังจากที่เต็มแล้วอ่ะคนมันจะหายนะครับคนเนี่ยไอตัวปาร์ตี้ที่อยู่ในโปรโมทเนี่ยนะครับมันจะเด้งออกจากตัวระบบ นะครับจากตัวระบบเนาะอ่ะเดี๋ยวลองดูกดออกขออภัยด้วยนะครับสำหรับคนที่พี่นิกทดลอง test แล้วก็ทิ้งไปเลยว่ะอ่ะอีกระบบหนึ่งนะครับจะอยู่ตรงมุมขวาล่างตรงนี้ นี่กดเข้าไปปึ้มนะก็จะมีปาร์ตี้โปรโมทนะครับหนึ่งตี้สองตี้เนี่ยถ้ามันเต็มหกหกปุ๊บเดี๋ยวมันจะหายไปเลยนะครับคือหายไปเพราะว่าเขายังไม่เริ่มนะครับเพียงแค่ว่ามันหายไปก่อนเฉยๆนะอ่าแต่คราวนี้ถ้าสมมติว่าเขาได้คนที่ไม่โอเคเขาก็คัดคนนั้นออกแล้วเขาก็ต้องกดใหม่กดโปรโมทใหม่นะครับไม่ได้หมายความว่าเฮ้ย มันคัดออกแล้วคนจะเข้ามาไม่นะครับคุณจะต้องกดโปรโมทใหม่ตาม role ที่คุณจะเอานะครับอ่าก็จะมีโหมดโหมดธาตุอนะครับ เนี่ยโหมดธาตุลมนะครับเป้าหมายร้อยสามสิบล้านโอ้ my god ใครจะเข้าไปกับเจ้าวะ เออแล้วก็ธาตุน้ำถ้าเกิดมีมันก็จะขึ้นมาเนาะพี่นิกอยากเชิญชวนให้เพื่อนๆมาเล่นกันเยอะๆนะครับพี่นิกคิดว่า มัน เหมาะ มากๆกับเกมลักษณะนี้แต่เผอิญนะครับระบบนี้อาจจะมาช้าเกินไปอันนี้ แอบเสียดายนิดนึงถ้ามาในช่วงเกมเปิดแรกๆหรือว่าช่วงเดือนสองเดือนพี่คิดว่ามันจะดีมากเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยหลายๆคนเนี่ยรู้สึกน้อยว่าเออ เวลาเราจับคู่ไปแล้วมันไม่ตรงจุดนะฮะมันได้แต้มน้อยเขาก็เลยแบบเบื่อๆกันนะพี่คิดว่าระบบจับคู่ที่ดีเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็ทำให้คนสามารถเล่นเกมนี้ได้ยาวๆได้นะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวเราลองเข้าไปปุ๊บแบบนี้ อ่าต้องการเข้าปาร์ตี้นี้หรือไม่เขาก็จะถามแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็จะมีรายละเอียดของตัว คุกกี้ที่อยู่ในทีม อ่าอ่าลองเข้าไปดูปึ้ม ถ้ายังไม่เต็มนะอ่าโอเคหลังจากนั้นพี่นิกอาจจะเปลี่ยนนะครับเป็นตัวอะไรก็ได้เดี๋ยวเรามาลองเล่นดูนะครับ ว่าเวลาเราหาปาร์ตี้ในเนี้ยเออมันจะเป็นยังไง นะเดี๋ยวเราลองเล่นดูนะครับ เออแบบไม่คุยกันเลยนะครับว่าเฮ้ยใครจะต้องไปที่จุดไหนแบบไม่คุยกันเลยนะอ่ะตรงเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะให้พี่นิกเล่นตัวนี้เหรอ อ่ะคอลลาบี้มา เออ อ่ะลองกดดูแบบไม่คุยกันเลยนะคุณแต่ถ้าจะให้ดีก็คุยกันหน่อยแต่ว่าพี่คิดว่า คนที่ เข้ามาหาปาร์ตี้อะไรแบบเนี้ยเขา อาจจะไม่เน้นจริงจังอะไรขนาดนั้นถ้าจริงจังมากๆพี่คิดว่าเขาควรจะไปเล่นกับปาร์ตี้ประจำอะไรมากกว่าเนาะแบบเน้นเคลียร์ตั๋วนะอ่ะเดี๋ยวรอดูหนึ่งเกมนะครับว่า หาแบบไม่ไม่อะไรมากเลยนะคุณหาแบบไม่ได้คุยกันไม่ได้บอกตำแหน่งไม่ต้องแบบคอยนัดแนะว่าห้องบอสใครจะไปที่ไหนเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ มาขออนุญาตตั้งใจเล่นนะครับ มาใช้กันเยอะๆนะครับเพื่อนๆโหมดนี้ดีมากนะ เนี่ยเราก็จะไม่มีคนบอกว่ากีตาร์ทุบยังอะไรยังนะครับแต่ไม่เป็นไรคุณ เจ็ดสิบห้า เอ็ม ได้ก็โอเคแล้วนะครับ อ่ะเอางี้ดีกว่า อดีตอ่ะสุ่มหาปาร์ตี้เองอ่ะถึง สี่สิบ เอ็ม ให้ได้ก่อนเนาะ เอออันเนี้ยได้มากกว่า หกสิบ เอ็ม ผมว่าโอเคแล้วเป็นการเคลียร์ตั๋วที่ดีแล้วนะครับ ตากีตาร์ เดี๋ยวพี่นิกจะไปห้องบอส บุญบาป ตี้จับคู่บุญบาปอ่ะเดี๋ยวดูก่อนว่าเขาไปไหนกัน เอาให้พี่นิกมาห้องบอส อาจจะมีการงงๆกันบ้างบางคนก็อย่าไปว่ากันนะครับพี่นิกว่าอุ้ยใช่ไหม อย่าไปว่ากันนะครับเออว่าเฮ้ย ทำไม บีบีไม่ไปทางขวาทางอะไรก็ว่าไปไม่เป็นไรคนมันคือการที่เราไม่ได้คุยกันอยู่แล้วนะแค่ได้คะแนนประมาณหนึ่งพี่นิกคิดว่ามันโอเคแล้วนะครับอย่าคาดหวังอะไรกับไอ้ตัวนี้มากใช้ประโยชน์ของมันให้ได้มากที่สุดก็พอนะ อืม จะตุยกูจะตุยกูจะตุยนั่นไงกูว่าแล้ว พี่เป็นภาระว่ะคุณ พี่ที่เป็นภาระว่ะคุณ อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวรอกีตาร์ใช้ครั้งถัดไปเลยนะครับค่อยใช้ ultimate เอามาดูนะครับการสร้างภาระให้กับเพื่อนเนี่ยมันจะได้แต้มเท่าไหร่ อ่าเขาก็เป็นงานกันอีกคุณ ก็เยก็ได้อยู่ ได้อยู่นะคุณบ้าไม่ได้นะผมว่า เจ็ดสิบห้า เอ็ม มาแล้วเนี่ย มันอาจจะเป็นปาร์ตี้ที่ลงตัวพอดีหรือเปล่าวะ เราก็ไม่ไม่อยากแบบเออ เข้าข้างตัวเองขนาดนั้นนะว่าระบบมันดีแต่ว่า อ่ะพี่เคลียร์ชัวร์ก่อน หนึ่งเสา ก็ตี อุ้ยได้อยู่นะ ว่าไม่ได้นะคุณ ตีแบบเลือดเปื่อยเวอร์ว่ะ พี่แจกด้วยนะประเด็นอ่ะ อุ้ย อ่ะร้อย เอ็ม ก็ยังดีว่าไป จะร้อยจริงเหรอเนี่ย อุ้ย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 สถิติทำสถิติใหม่ในตี้แบบนี้นี่นะ แล้วพี่ดิ๊กคือ เป็นตัวเป็นตัวกากให้เขาด้วยนะ ขอบคุณทุกคนที่มาแบกนะครับคนที่อยู่ในคลิป ล็อกสตาร์อุ้ยเหรอฉีดเลยแล้วกัน อ่ะก่อนจบนะครับพี่ที่ขออธิบายอย่างนี้นิดนึงระบบนี้มันเป็น ระบบที่เพื่อนๆอาจจะคาดหวังไม่ได้ชัดเจนเพราะว่าเราไม่ได้เจอเพื่อนเราว่างั้นเถอะนะครับฉะนั้นหน้าตามันอาจจะไม่ได้ดีเหมือนการที่สกอร์มันออกมาแบบนี้ก็ได้นะครับเพื่อนสามารถคัดกรองตัวเองได้ประมาณหนึ่งพี่นี่พูดอย่างนี้นะ ว่า ถ้าเราจะ ไปจอยกับเขาเนี่ยเราก็จะต้องสามารถสลับตัวละครของเราเพื่อเล่นกับเขาได้แบบไหนก็ได้นะ เออถ้าเกิดมีโคราบี้อ่ะคุณก็ดีคุณมีตัว damage ใช่ไหมครับแต่สำหรับคนที่เป็นสายเติมน้อยเติมกลางที่ไม่มีตัว damage ที่เล่นกับเขาได้ดีอ่ะอาจจะเป็นการลง rank ธาตุหรืออะไรก็ตามเนี่ยแนะนำว่าเพื่อนๆปั้นเซตทองคำเซตหนึ่งนะฮะไม่ต้องดาวเต็มก็ได้นะ แล้วก็รีศักยภาพนะครับ ออฟขยาย debuff สีแดงๆเนาะ ที่ส่วนละที่ส่วนล่างนะครับ แล้วก็ส่วน อ่ะท่อนล่างกับท่อนบนนะครับอ่าหาหาขยาย debuff แล้วก็มีตัวอาวุธทองนะครับให้กับตัวคุกกี้ Striker เออปั้น Striker ทุกตัวสามารถลงและไปได้ทุกธาตุ นะครับไม่ต้องห้าดาวก็ได้ อ่าอย่างอย่างตัวลูกอมเนี่ยเพื่อนๆพี่มีสักสามดาวแต่ว่าตัวชุดพี่นิกดีพี่นิกคิดว่ามันก็โอเคในการเล่นแล้วนะครับในการเคลียร์ตัวนะเออที่เหลือเนี่ยอยากให้เข้าใจก่อนว่า เหรียญมันมีหลายด้าน เราเนี่ยอาจจะไม่ได้ของฟู โอกาสที่เราเข้าไปแล้วไปเจอเขาเตะออกมันมีความเป็นไปได้เสมอใจเย็นๆลองหาห้องใหม่ หรือ create ห้องเองไปเลยก็ได้หรือถ้าเกิดจะเอาให้ดีกว่านี้คือลองฟอร์มทีมสักสามคน มีของแล้วประมาณหนึ่งสามคนเนี่ยนะฮะแล้วก็หาอีกสามคนในการจับคู่นี้ก็เป็นทางเลือกในการเล่นที่ดีได้เช่นกันนะยังไงฝากเพื่อนๆลองไปฝึกเล่นฝึกเขาเรียกว่าอะไรลองเอาระบบนี้ไปปรับใช้ดูแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ประมาณนี้ครับผมบ๊ายบาย